สวัสดีครับ กิตติครับ ThaiTime Channel นะครับ วันนี้อยู่ในจังหวัดพิจิตรครับ วันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบสามครับ นี่คือบ้านทรงรูปตัว แอล ของพี่หนึ่งครับ ขนาดหน้ากว้างของตัวบ้านนะสามเมตรคูณห้าเมตรครับ ระเบียงสองเมตรห้าสิบคูณ สามเมตร เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าครับ ใครที่อยากได้บ้านนะฮะ โอ้โห นี่พี่หนึ่งนะทรงนี้ขายดีมากเลยครับ นะทรงนี้ขายดีมากเลยครับ ขนาดหนึ่งห้อง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งระเบียง แต่ระเบียงนี้ทำยืดออกมานะครับ อ่า ตรงระเบียงนี่คือสองเมตรห้าสิบนะสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะแต่ว่าระเบียงฝั่งด้านหน้ายังไม่แล้วเสร็จ นะยังไม่แล้วเสร็จ อ่า ไม้เนี่ย ปูพื้นด้วยไม้หนานะฮะ เนี่ยไม้หนาเลย พื้นไม้อะปูด้วยไม้หนา เสาหน้าหกนี่คือตรงระเบียง ลักษณะการทำก็มีตัวนั่งแล้วก็มีตัวพนักพิงอยู่ แต่ว่าพนักพิงเนี่ยขึ้นโครงไว้ยังไม่เสร็จนะฮะ หลังคาเนี่ยทำเป็น ซ้อนออกมาฮะเขาเรียกว่า ปั้นหยาตัว แอล แล้วกันนะครับ ปั้นหยาตัว แอล หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่ ซ้อนมาหนึ่งชั้น นะ นี่คือตัวถั่วห้องครับ ความสูงนี่อยู่ประมาณอ่า ก็ประมาณสักแปดสิบเซนนะ ไม่น่าจะถึงเมตรเพราะว่าก็หนุนไม้แล้วดูว่าสูง ด้านหลังก็มีประตูเปิดด้วยฝาเฟียม พี่หนึ่งสยามในจังหวัดพิจิตรนะทำจะเห็นว่าทำเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นนะ สวยงามมากประตูอย่างหน้าต่างไหนไหมเป็นหน้าต่างวีโก้ฮะบันไดลิง ใส่กระจกสามช่องฮะ นี่คือด้านข้างของตัวบ้านครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นิดนึง อาจจะมีสิ่งของเก็บว่าเพื่อนๆก็อย่าว่านะครับ มันเป็นงานที่ยังไม่แล้วเสร็จได้ประมาณสัก ผมว่าอยู่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ นะแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ลักษณะการทำของพี่หนึ่งสยามครับ ใช้ได้นะฝีมือใช้ได้นะเดี๋ยวราคานะเพื่อนๆดูหน้าคลิปนะครับ ราคาเนี้ยถือว่า ถือว่า ผมว่าใช้ได้นะราคาถือว่าถูกดี อีกอย่างหนึ่งพี่ก็ทำระเบียงมาไม่เหมือนกับ อ่าเหมือนเจ้าอื่นนะครับ เจ้าอื่นเนี่ยถ้าไซส์ขนาดสามเมตรคูณ ห้าเมตรแบบนี้นะ ของของพี่ก็จะเป็นอ่าประเภทเรียกว่า อ่าระเบียงอยู่ข้างหน้าระเบียงหน้าแล้วก็เดินเข้ามาเป็นตัวห้องแต่ของพี่หนึ่งสยามเนี่ยโอ้โหแกทำระเบียงออกมาไว้ข้างๆบ้านนะประตูก็บ้านก็ขึ้นข้างนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ฮะการทำของพี่ก็คือใช้ได้เลยฝาเฟียมครับลูกเล่นนะโอ้โหเนี่ยฮะแล้วราคาดูหน้าคลิปนะพี่อ่าลูกค้าทุกคนดูหน้าคลิปนะครับโอ้โหแกขายถูก นะ เพื่อนๆเคยสงสัยว่าทำไมผมไม่พูดราคาลงไปเลยครับ คือบางทีอ่ะ ที่ผมไม่พูดราคานะผมบอกเคยบอกลูกค้าแล้วว่า ถ้าพูดไปอยู่ในเนื้อวิดีโอและวันใดวันหนึ่งราคามันเปลี่ยนแปลงเนี่ย โอ้โหลูกค้า ยึดคำพูดอยู่ที่ในคลิปวิดีโอแล้วผมแย่เลยครับเพราะฉะนั้นผมจะอาศัยว่าเขียนเอา เขียนหน้า keyword เขียนหน้าคลิปเอาครับเพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้หน้าคลิปจะบางทีบอกอีกราคาหนึ่งแต่พี่ก็ต้องการจะลดราคาก็สามารถปรับราคาลงได้ถ้าเราเขียนหน้าคลิปอะครับ นี่คือหน้าต่างล้อมรอบเลยนะครับเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวอย่างเดียวคือยังยังไม่ใส่กระจกนะหน้าต่างนี่เยอะมากเลยครับรอบตัวนี้เลยครับอ่ะผมสรุปให้ดูนะฮะห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็อยู่ประมาณสองเมตรอ่ะอ่ะพูดผิดนะครับ อยู่ประมาณห้าเมตรครับห้าเมตรคูณอ่าสามเมตร แล้วก็ฝ้าเพดานอย่างเพื่อนๆดูนะฮะสองหลุม พี่ก็ทำห้องเดียวนะครับ อ่าเพื่อนๆบอกกั้นห้องได้ไหมเนี่ยผมว่ากั้นได้นะฮะถ้าจะกั้นนะครับ สามารถสั่งตามออเดอร์ได้แต่หลังนี้คือทำแบบนี้จริงๆครับหลังนี้ทำแบบนี้ ฝาเฟียมเล่นกระจกและมีประตูเปิดมาด้านหลังด้วย นะประตูเปิดมาด้านหลังของพี่ก็ด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินออกข้างนอกบ้านนิดหนึ่งฮะนี่เดินออกมาถึงก็เนี่ยเจอระเบียงฮะนั่งระเบียงด้านข้างเลย ระเบียงตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็ประมาณสองเมตรอ่า ห้าสิบคูณอ่าสองเมตร เกือบสามเมตรนะครับเกือบสามเมตร เห็นว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฝีมือดี ครับนี่คือบ้านทรงรูปตัว แอล ของพี่หนึ่งสยามชื่อว่าบ้านทรงปั้นหยารูปตัว แอล นะฮะ ฝีมือการทำพี่หนึ่งสยามอ่ะผมสรุปให้ฟังครับบ้านนี้หลังนี้เสาหน้าหกสูงประมาณแปดสิบเซนฝาเฟียม นะ การที่ มีหนึ่งหนึ่งระเบียงแยกตัวออกจากตัวห้องเลยครับ ปกติก็ถ้าเจ้าอื่นเอาระเบียงไว้ด้านหน้าแล้วเดินเปิดประตูเข้าไปในห้องห้องนอนเลยแต่ว่าพี่หนึ่งสยามเกิดข้างบ้านเลยหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนแต่ราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ ต่อรองกันเองครับส่งฟรีกิโลก็คุยกับพี่หนึ่งสยามได้ครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ